หลายคนคิดว่า ศีล 5 เป็นเพียงกฎทางศีลธรรมที่ทำให้เราเป็นคนดีในสังคม แต่คุณเคยรู้ไหมครับว่า ในความเชื่อโบราณ ศีล 5 ไม่ใช่แค่กฎจริยธรรมธรรมดา แต่คือกฎศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมตรงกับกฎแห่งกรรม ภพภูมิ และสิ่งเร้นลับที่เรามองไม่เห็น ถ้าเราตั้งใจรักษาศีลแต่กลับเผลอล่วงละเมิดไป ผลร้ายที่ตามมาอาจไม่ใช่เรื่องเล็กๆ มันอาจกลายเป็นการสร้างเจ้ากรรมนายเวรที่จะตามจองเวรไม่จบสิ้น หรือทำให้เทวดาผู้คุ้มครองตีตัวออกห่าง จนภูตผีปีศาจและสิ่งอัปมงคลเข้าถึงตัวเราได้ง่ายขึ้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงชัดว่า ศีล 5 คือมนุษยธรรม เป็นหลักประกันที่จะทำให้เราได้เกิดเป็นมนุษย์อีก และความเชื่อของคนโบราณยังเสริมอีกว่า การผิดศีลเป็นอาจิณ คือการเปิดประตูสู่ความทุกข์ ทั้งในชาตินี้และหลังความตาย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสียงธรรมนำทางวันนี้ ผมอยากชวนคุณมาร่วมกันค้นหาว่า การล่วงละเมิดศีล 5 แท้จริงแล้วส่งผลอย่างไรบ้าง และทำไมคนโบราณจึงเตือนนักหนาว่า อย่าประมาทกับศีล 5 แม้เพียงข้อเดียว ท่านผู้ฟังผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย ท่านเคยหยุดฟังเสียงของโลกหรือไม่ ทุกสรรพเสียงล้วนเล่าเรื่องราวแห่งการเวียนว่าย แต่มีเสียงหนึ่งที่ประเสริฐที่สุด คือเสียงแห่งลมหายใจในอัตภาพของมนุษย์นี้เอง ลมหายใจที่ได้มาแสนยากเย็น ดั่งเต่าตาบอดที่100 ปีจะโผล่ขึ้นมาสักครั้ง แล้วจะสอดหัวเข้าบ่วงที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางมหาสมุทรได้อย่างไร การได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ยากฉันนั้น นี่ไม่ใช่เพียงการมีชีวิต แต่คือการได้รับโอกาสทองที่สรรพสัตว์ทั้งหลายในภพภูมิต่างๆ เฝ้ารอคอย โอกาสที่จะได้สร้างเขื่อนกั้นกระแสธารแห่งบาป และสร้างสะพานทอดข้ามวัฏสงสารไปสู่ฝั่งพระนิพพาน ในการนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์แสนยากยิ่งนัก ยากเพื่ออะไร ก็เพื่อโอกาสในการสร้างคุณงามความดี พระองค์จึงทรงย้ำเตือนเสมอด้วยพุทธวจนะที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นแหละ เราผู้ได้โอกาสอันประเสริฐนี้แล้ว จะไม่เป็นที่พึ่งให้ตนเองแล้วจะให้ใครมาพึ่งเล่า เมื่อการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากเย็นและมีค่าถึงเพียงนี้ แล้วสิ่งใดเล่าที่จะเป็นเครื่องรักษาคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ของเราไว้ได้ คำตอบนั้นอยู่ไม่ไกลเลย และคำตอบนั้นก็คือ ศีลนั่นเองครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงหลักธรรมเรื่องมนุษยธรรม คือธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ซึ่งก็คือการมีศีล 5 ควบคู่ไปกับเบญจธรรม 5 อันได้แก่ ความเมตตากรุณา การมีสัมมาอาชีวะ การสำรวมในกาม การมีสัจจะวาจา และการมีสติสัมปชัญญะ พระองค์ตรัสว่าผู้ใดปราศจากศีล 5 ผู้นั้นแม้มีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่จิตใจนั้นได้ตายจากความเป็นมนุษย์แล้ว และเมื่อกายแตกดับที่ไปอันน่าหวาดหวั่นคือ อบายภูมิสี่อันได้แก่ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน การผิดศีลนั้นเปรียบเสมือนการทลายกำแพงป้องกันตัวเอง เปิดทางให้ความพินาศเข้ามา แต่ผลร้ายของการกระทำนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกที่เรามองเห็นเท่านั้นนะครับ มันยังส่งผลไปถึงโลกทิพย์ โลกแห่งวิญญาณ ที่ซึ่งมีเจ้าหนี้บางคนกำลังรอคอยการทวงถามอยู่ ท่านผู้ฟังผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย ท่านเคยหยุดฟังเสียงของโลกหรือไม่ ทุกสรรพเสียงล้วนเล่าเรื่องราวแห่งการเวียนว่าย แต่มีเสียงหนึ่งที่ประเสริฐที่สุด คือเสียงแห่งลมหายใจในอัตภาพของมนุษย์นี้เอง ลมหายใจที่ได้มาแสนยากเย็น ดั่งเต่าตาบอดที่100 ปีจะโผล่ขึ้นมาสักครั้ง แล้วจะสอดหัวเข้าบ่วงที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางมหาสมุทรได้อย่างไร การได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ยากฉันนั้น นี่ไม่ใช่เพียงการมีชีวิต แต่คือการได้รับโอกาสทองที่สรรพสัตว์ทั้งหลายในภพภูมิต่างๆ เฝ้ารอคอย โอกาสที่จะได้สร้างเขื่อนกั้นกระแสธารแห่งบาป และสร้างสะพานทอดข้ามวัฏสงสารไปสู่ฝั่งพระนิพพาน ในการนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์แสนยากยิ่งนัก ยากเพื่ออะไร ก็เพื่อโอกาสในการสร้างคุณงามความดี พระองค์จึงทรงย้ำเตือนเสมอด้วยพุทธวจนะที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นแล เราผู้ได้โอกาสอันประเสริฐนี้แล้ว จะไม่เป็นที่พึ่งให้ตนเองแล้วจะให้ใครมาพึ่งเล่า เมื่อการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากเย็นและมีค่าถึงเพียงนี้ แล้วสิ่งใดเล่าที่จะเป็นเครื่องรักษาคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ของเราไว้ได้ คำตอบนั้นอยู่ไม่ไกลเลย และคำตอบนั้นก็คือ ศีลนั่นเองครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงหลักธรรมเรื่องมนุษยธรรม คือธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ซึ่งก็คือการมีศีล 5 ควบคู่ไปกับเบญจธรรม 5 อันได้แก่ ความเมตตากรุณา การมีสัมมาอาชีวะ การสำรวมในกาม การมีสัจจะวาจา และการมีสติสัมปชัญญะ พระองค์ตรัสว่าผู้ใดปราศจากศีล 5 ผู้นั้นแม้มีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่จิตใจนั้นได้ตายจากความเป็นมนุษย์แล้ว และเมื่อกายแตกดับ ที่ไปอันน่าหวาดหวั่นคืออบายภูมิสี่อันได้แก่ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน การผิดศีลนั้นเปรียบเสมือนการทลายกำแพงป้องกันตัวเอง เปิดทางให้ความพินาศเข้ามา แต่ผลร้ายของการกระทำนั้น ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกที่เรามองเห็นเท่านั้นนะครับ มันยังส่งผลไปถึงโลกทิพย์ โลกแห่งวิญญาณ ที่ซึ่งมีเจ้าหนี้บางคนกำลังรอคอยการทวงถามอยู่ ท่านผู้ฟังผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย กรรมนั้นเป็นยิ่งกว่าเงา เพราะเงาจะหายไปในความมืด แต่กรรมจะยิ่งปรากฏชัดในความมืดมิดแห่งความตาย กรรมเป็นดั่งนายบัญชีที่มองไม่เห็น คอยจดบันทึกทุกการกระทำของเราลงในสมุดภพ ไม่เคยผิดพลาดแม้แต่เสี้ยววินาที กรรมดีนั้นมีกลิ่นหอมฟุ้งขจรไปทั่วโลกทิพย์ ดึงดูดเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เข้ามาอนุโมทนาและปกปักรักษา แต่กรรมชั่วนั้นมีกลิ่นเหม็นเน่า ยิ่งกว่าซากศพ ยิ่งกว่าสิ่งปฏิกูลใด ๆ ในโลก กลิ่นเหม็นนี้เองที่ขับไล่เทวดาประจำตัวให้ตีจาก และเชื้อเชิญเหล่าภูตผีปีศาจและสิ่งอัปมงคลให้เข้ามาทวงถาม ในทางความเชื่อนั้น ทุกครั้งที่เราทำผิดศีล 5 ไม่ใช่แค่การสร้างบาป แต่คือการทุบทำลายเกราะทิพย์ที่คุ้มครองตัวเรา และผลร้ายที่มองไม่เห็นก็จะตามมาทันทีอย่างน้อย 4 ประการด้วยกันครับ ประการแรก เทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตีตัวออกห่าง มีความเชื่อว่าคนทุกคนมีเทวดาประจำตัวคอยคุ้มครองดูแล แต่เทวดาเหล่านี้เป็นผู้ยินดีในคุณงามความดี เมื่อเราผิดศีล กลิ่นของศีลที่ด่างพร้อยนั้น เป็นกลิ่นเหม็นในโลกทิพย์ทำให้เทวดาทนอยู่ด้วยไม่ได้ และจะตีตัวออกห่าง เมื่อปราศจากเกราะคุ้มครองจากเทวดาแล้ว ภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำ และสิ่งอัปมงคลต่างๆ ก็จะเข้าถึงตัวเราได้ง่ายขึ้นทำให้ชีวิตตกต่ำ ประสบเคราะห์กรรมไม่สิ้นสุด ประการที่ 2 คือ การสร้างเจ้ากรรมนายเวรที่จะตามจองเวร นี่คือความเชื่อที่ชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะกับการผิดศีลข้อ 1 คือ การฆ่าสัตว์ และข้อ 3 คือ การประพฤติผิดในกาม การฆ่าสัตว์นั้นเชื่อว่าวิญญาณของสัตว์ที่ถูกฆ่าจะผูกอาฆาตพยาบาท กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวร คอยติดตามจองล้างจองผลาญไปทุกภพทุกชาติ อาจจะมาในรูปแบบของศัตรู หรือโรคภัยไข้เจ็บที่หาสาเหตุไม่พบ ส่วนการผิดลูกเมียเขานั้น เป็นการสร้างศัตรูและความเจ็บแค้นอย่างรุนแรงทำให้ชีวิตมีแต่ศัตรู เจอแต่คนไม่จริงใจ ครอบครัวแตกแยกข้ามภพข้ามชาติ ประการที่ 3 คือเศษกรรมจะตามมาส่งผลในชาติปัจจุบัน แม้ยังไม่ตาย ผลกรรมจากการผิดศีลก็จะเริ่มส่งผลให้เห็นในชาตินี้ก่อน ซึ่งคนโบราณเรียกว่า กรรมติดจรวด โดยจะปรากฏออกมาในรูปแบบที่สอดคล้องกับการกระทำนั้นๆ เช่น คนขี้ขโมย ทรัพย์สินจะเก็บไว้ไม่อยู่ มีเหตุให้ต้องเสียไปเสมอ คนโกหกเป็นนิจ ก็จะไม่มีใครเชื่อถือในคำพูด ถูกหลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนดื่มสุรามึนเมา สติปัญญาก็จะเสื่อมถอย ใบหน้าหมองคล้ำไร้ราศี ซึ่งผลกรรมที่เห็นในปัจจุบันนี้เป็นเพียงดอกเบี้ยเท่านั้น ประการที่ 4 คือการเปิดประตูสู่อบายภูมิหลังความตาย ส่วนเงินต้นที่ต้องไปชดใช้อย่างแสนสาหัสนั้น รออยู่หลังความตาย เพราะกรรมชั่วที่ทำนั้น เป็นดั่งการเปิดประตูสู่อบายภูมิ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความทุกข์ทรมาน เมื่อผิดศีลเป็นอาจิณ กรรมชั่วจะฉุดรั้งดวงวิญญาณให้ไปสู่ดินแดนเหล่านั้น ได้แก่ นรกภูมิสำหรับผู้ทำกรรมหนัก เปรตภูมิสำหรับคนขี้โลภและลักขโมย อสุรกายภูมิสำหรับผู้ที่มักทะเลาะวิวาทอิจฉาริษยา และดิรัจฉานภูมิสำหรับผู้หลงมัวเมาในกาม
นี่คือความยุติธรรมแห่งกฎจักรวาลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ และนำมายืนยันไว้ในธรรมบทว่า ณ อันตลิกเข ณ สมุทธมัชเฉ ณ ปัพพตานังวิวรังปวิสสะ ณ วิชติโส ชกติปเทโส ยัตตรัตถิโป มุตเจยปาปกรรมมา ซึ่งแปลความได้ว่า ไม่ว่าจะในอากาศ กลางมหาสมุทร หรือในซอกหลืบแห่งภูเขา ไม่มีดินแดนส่วนไหนในโลกเลย ที่คนทำบาปแล้วจะหนีผลของบาปนั้นพ้น เพื่อให้เห็นภาพของผลกรรมที่ตามสนองหลังความตาย ขอยกเรื่องราวจากโลหกุมภีชาดกมาเล่าให้ฟังนะครับ ในอดีตกาลมีเศรษฐีผู้มั่งคั่งแต่มากด้วยตัณหา ได้ลักลอบเป็นชู้กับภรรยาของชายอื่น อย่างไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม เมื่อเขาตายลง กรรมชั่วนั้นได้ฉุดกระชากดวงวิญญาณของเขาไปสู่โลหะกุมพีนรก เขาต้องทนทุกข์ทรมาน ถูกนายนิรยาบาลจับโยนลงไปในหม้อทองแดงที่เดือดพล่าน ร่างกายแหลกเหลว แล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ เพื่อรับทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านได้เคยเล่าถึงการที่ท่านไปเห็นเหล่าสัตว์นรกด้วยมโนมยิทธิ ท่านเล่าว่า พวกที่ผิดศีลข้อ 3 นี่กรรมหนักมาก ไปเจอในนรก ต้องปีนต้นงิ้วหนามเหล็กคมกริบ พอปีนขึ้นไปข้างบน ก็เจออีกาปากเหล็กจิกกินตับไตไส้พุง พอหนีลงมาข้างล่าง ก็เจอสุนัขตัวใหญ่เท่าแม่วัว รุมกัดถึงจนกระดูกแหลกเหลว ทรมานอย่างนั้นตลอดเวลา เห็นแล้วน่าสลดใจ กฎของกรรมนี่เขาไม่ได้ยกเว้นให้ใครเลยนะ เขาจดไว้หมด ทำอะไรไว้ต้องได้รับผลอย่างนั้นแน่นอน เมื่อได้ฟังเช่นนี้แล้ว หลายท่านคงรู้สึกหวาดกลัวต่อผลแห่งกรรมชั่ว แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ เพราะแม้กระแสน้ำแห่งกรรมจะเชี่ยวกรากเพียงใด บัณฑิตผู้มีปัญญาย่อมหาหนทางสร้างเขื่อนขึ้นมาต้านทานกระแสนั้นได้เสมอ เมื่อได้รู้ว่ากระแสน้ำแห่งกรรมนั้นเชี่ยวกรากและน่ากลัวถึงเพียงนี้แล้ว เราจะปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามยถากรรมอย่างนั้นหรือครับ หามิได้ บัณฑิตย่อมไม่ยอมจำนน แต่จะลุกขึ้นสร้างเขื่อนอันแข็งแกร่งขึ้นมาต้านทานกระแสน้ำนั้น เขื่อนที่ว่านี้มีชื่อว่า ปุญญกิริยาวัตถุ เป็นการเปลี่ยนจากผู้ที่ถูกกรรมลิขิตมาเป็นผู้ลิขิตกรรมด้วยมือของเราเอง ในหนทางแห่งการสร้างกรรมดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบไว้เป็นมรดกแก่ชาวโลกนั้น มีหัวใจสำคัญอยู่ที่ ปุญญกิริยาวัตถุ 3 ประการ คือ ประการแรก ทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน การให้ทานนั้นคือการสละความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากใจ เปรียบเหมือนการขุดคลองเพื่อระบายน้ำเสียออกจากจิตใจของเรา ยิ่งให้ใจก็ยิ่งใสสะอาด ยิ่งสละออกใจก็ยิ่งเบาสบาย ประการที่ 2 ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล เมื่อใจเริ่มสะอาดแล้ว ก็ต้องรู้จักสร้างรั้วกั้นความชั่ว ไม่ให้กายและวาจาของเราไปสร้างกรรมชั่วเพิ่มเติม ซึ่งก็คือการกลับมาตั้งมั่นในศีล 5 ให้บริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่ง เปรียบเหมือนการสร้างตลิ่งที่แข็งแรง ป้องกันไม่ให้กระแสน้ำแห่งบาปกัดเซาะเข้ามาได้ ประการที่ 3 ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา นี่คือบุญที่ทรงพลังที่สุด เป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น มีสติและปัญญาเป็นเครื่องส่องทาง เปรียบเหมือนการสร้างสันเขื่อนที่สูงใหญ่และแข็งแรง สามารถกักเก็บน้ำคือ บารมี ได้อย่างมหาศาล และเป็นกรอบป้องกันที่แน่นหนาที่สุด หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อลิงดำ ท่านเป็นยอดนักปฏิบัติ ท่านจึงสอนวิธีสร้างบุญที่ง่ายและได้ผลมาก ท่านเน้นการทำสังฆทาน ว่ามีอานิสงส์สูงมาก เพราะเป็นการถวายแด่หมู่สงฆ์โดยไม่เจาะจง และท่านยังมอบสุดยอดวิชาคือ การภาวนา โดยเฉพาะการภาวนาคาถาเงินล้าน ที่ท่านบอกว่าเป็นการสร้างบุญทั้งทาน ศีล ภาวนา ไปในตัวพร้อมกัน เป็นการสร้างเขื่อนที่รวดเร็วและมั่นคงที่สุด ใครทำได้จริงจัง ชีวิตนี้ไม่มีวันตกอับ และท่านสอนให้ทำบุญทุกอย่างโดยมีเป้าหมายเดียวคือ เพื่อพระนิพพาน เมื่อได้รู้จักขุมทรัพย์คืออัตภาพความเป็นมนุษย์ ได้รู้จักโจรผู้ร้ายคือบาปอกุศล และได้รู้จักอาวุธที่จะใช้ปกป้องขุมทรัพย์นั้นแล้ว หน้าที่ที่เหลือจึงเป็นของเราทุกคน ที่ต้องลงมือสร้างเขื่อนแห่งความดีนี้ด้วยตัวเอง ก่อนที่เวลาอันมีค่านี้จะหมดสิ้นไป ท่านผู้ฟังครับ เราได้ร่วมกันเดินทางมาถึงบทสรุปแล้ว ผมได้ชี้ให้เห็นถึงขุมทรัพย์อันล้ำค่า คืออัตภาพความเป็นมนุษย์ ได้ชี้ให้เห็นถึงโจรผู้ร้ายที่คอยจ้องจะปล้นชิงความดีไปจากใจเรา นั่นคือ บาปอกุศล และได้ชี้ให้เห็นถึงอาวุธที่จะใช้ปกป้องขุมทรัพย์นั้น นั่นคือการสร้างบุญบารมี บัดนี้หน้าที่ที่เหลือจึงเป็นของท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วครับ เวลาของเราในโลกนี้มีน้อยนัก เปรียบดั่งน้ำค้างบนยอดหญ้าที่รอวันจะเหือดแห้งไปกับแสงตะวัน อย่าปล่อยให้ความประมาทมัวเมาเข้ามาปล้นชิงเวลาอันมีค่านี้ไปเลยครับ ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ได้ประทานปัจฉิมโอวาทอันเป็นหัวใจแห่งการสอนทั้งหมดไว้ว่า วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ซึ่งแปลความว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่คือพุทธวจนะสุดท้ายที่ทรงฝากไว้กับโลก เป็นเสียงเตือนให้เราทุกคนเร่งสร้างความดี อย่าได้ผัดวันประกันพรุ่งเลยนะครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านมักจะให้กำลังใจลูกศิษย์เสมอ ท่านสอนว่า จงอย่ากลัวความตาย แต่ให้กลัวว่าก่อนตายจะยังไม่มีความดีพอ ให้ตั้งใจไว้เสมอว่า ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไปพระนิพพาน ตั้งใจไว้อย่างนี้ทุกวัน ถ้าพลาดพลั้งตายไปกลางคัน อย่างน้อยก็ยังมีสุคติเป็นที่ไป ขอให้เสียงธรรมในวันนี้เป็นดังเสียงกระซิบเตือนใจ ให้เราทุกคนหันกลับมาทบทวนการกระทำของตน ตั้งมั่นในศีลธรรมอันดีงาม และเร่งสร้างเขื่อนแห่งบารมีให้แข็งแกร่ง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกพายุแห่งกรรมที่จะพัดผ่านเข้ามาในชีวิตได้อย่างมีสติ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป สวัสดีครับ